สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนนะคะ
สวนอะไรคะ
สวนริมอะค่ะ
เหรอคะตรงสวนมีอะไรบ้างคะไหนน้ำชา
แต่ต้องสวน
น้ำชาเอาขาลงค่ะอย่าไปปีนตรงนั้น
อาม่าเขาเดินไปตรงนู้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะตรงนี้เขามีอะไรบ้างคะกิจกรรมอะไรบ้างคะน้ำชา
เดินดูค่ะเดินรอบๆก่อนนะคะ
ค่ะไหนน้ำชาพา
มันมีพื้นที่
ท่านผู้ชมไปดูหน่อยค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
มีพื้นที่ช่วยเหลือคน
มีชูชีพไว้ทำอะไรคะ
ไอ้ช่วยเหลือคนแล้วก็ห่วงยางแล้วก็สาย
เอาไว้ช่วยเหลือคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วเด็กเล่นน้ำเองได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวว่าหนูไปในน้ำ
โอเคจะทำอ่ะ
เตือนเพื่อนๆด้วยนะคะ เวลามา
เราบอกว่าห้ามดิห้าม
ห้ามอะไรนะคะ
เอาขาลงไปเขาบอก
ค่ะ
จะมีต้นไม้หลายต้นเลยค่ะ
เหรอคะ
ตรงนู้นก็มีนะคะ เลยไปถึงตรง
ตรงนู้นเลยเหรอคะ
เที่ยวจะออก
เหรอ
คนว่ายน้ำอย่าเดินไปค่ะ เขาบอกห้ามลงเล่นน้ำระวังเด็กตกน้ำ
ต้องไปว่ายน้ำ
ค่ะ
ห้ามลงเด็ก
ห้ามลงเล่นน้ำระวังเด็กตก
เด็กเล่นน้ำ พวกแม่ต้องมีชูชีพก่อน
ก็ไม่มีชูชีพก็
สวัสดี
ค่ะ
น้ำชาค่ะวันนี้จะมารีวิวชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ค่ะอันนี้เป็นการออกกำลังกายเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ขาค่ะ
แล้วคุณออกกำลังกายที่ขานะคะ
ไหนทำยังไงคะน้ำชา
แบบนี้ค่ะ เราจะทำเอง
ทำอย่างนี้ด้วยค่ะทำอย่างที่รักทำ